สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 21 พฤษภาคม 2565 นะคะ ดร.แต๋วก่อนที่จะลงไปประชุม สามัญประจำปีหมู่บ้านนะคะ ก็ครั้งที่ 12 วันที่ 21 ก็คือวันนี้นะคะ ครั้งที่ 12 เห็นไหมที่หวยออกครั้งที่แล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมาเล่าความฝันไม่ใช่ความฝันวันนี้จะมาเล่าข่าว วันนี้มาเล่าข่าวนะคะ ข่าวจากเดลินิวนะคะฮือฮากันมากเลยนะคะ จากเดลินิวก็คือว่ามีการ บวงสรวงเซ่นไหว้ปู่ตานะคะ ปู่ตาหลวงอุดมนะคะที่จังหวัด สุรินทร์ตำบลสำโรงทาบอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ท่านนายกอบต.สำโรงทาบก็เชิญท่านนายอำเภอนะคะ มาเป็นประธานพิธีเซ่นไหว้นะคะ เป็นการเซ่นไหว้ก็คือมีการนำหัวหมูไก่สุราเบียร์แล้วก็ของหวานของคาวนะคะ มากัน แล้วก็ประชาชนนะคะ ก็มากราบไหว้หลวงปู่กันนะคะ หลวงปู่ตาหลวงอุดมนะคะ แล้วก็มีการจุดธูปเสี่ยงทายกันนะคะ จุดธูปเสี่ยงทายแล้วก็เลขที่ฮือฮาก็คือเลข508เป็นเลขที่508เป็นเลขที่ ทุกคนนะคะคอหวยนะคะ ก็ไม่พลาดนะคะ ไม่พลาดนะคะ เพราะว่าเขาพาดหัวข่าวจั่วหัวเลยนะคะ ว่า เลขขึ้นที่ลูกมะพร้าวโอ้เลขขึ้นที่ลูกมะพร้าวเราก็มันขึ้นยังไงเนาะอ๋อที่ไหนได้เป็นธูปเสี่ยงทายของท่านนายอำเภอ เราก็จะต้องนัดพบหน้าอำเภอนะคะ ความรักความรักเจ้าค่ะจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว
นี้เลยค่ะที่จั่วหัวไว้นะคะ
อันนี้พุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
จากข่าวเดลินิวจั่วหัวไว้แล้วนะคะก็ลูกมะพร้าวมีเลขโอ้โหดร.แต๋วก็โอ้ยลูกมะพร้าวอะไรจะมีเลขก็เลยคิดไปเลยเถิดนะคะ
พุ่มพวงดวงจันทร์นัดพบหน้าอำเภอนะคะนัดพบหน้าอำเภอ
ที่ไหนได้เป็นธูปเสี่ยงทายนะคะ508นะคะ ท่านนายอำเภอจุดเลขธูปเสี่ยงทายเลขก็เลยขึ้นที่ลูกมะพร้าวนะคะก็เลยเป็นเพลงนัดพบหน้าอำเภอของพุ่มพวงดวงจันทร์เลยนะคะ เพราะว่าท่านนายอำเภอจะเกี่ยวกับบัตรประชาชนนะคะ บัตรประชาชน13หลักประชาชนทุกคนจะมีบัตร ประชาชนแล้วก็มีเลข13หลักกันทุกคนเลยนะคะ เลข13นะคะ508ลูกมะพร้าวนะคะ ลูกมะพร้าวก็หมายความว่าเอา50มาบวกกับ8นะคะ เอา5บวก0บวก8ได้13นะคะและได้เลข13นะคะ ถ้าคนมองไม่ออกก็อาจจะเอา508ไปซื้อก็ไปซื้อได้เลยนะคะ508แต่ดร.แต๋วไปซื้อเลข13มาแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามะพร้าวน้ำหอมก็หมายความว่าบ้านดร.แต๋วนะคะ บ้านดร.แต๋วเป็นมะพร้าวน้ำหอมเพราะว่าบ้านดร.แต๋วอยู่ลาดพร้าวนะคะ โชคชัย4นะคะ แล้วปีนี้ครบ12 ปีนะคะ12 ปีของการซื้อคอนโดนะคะ เห็นไหมเลขบ้านดร.แต๋วเป็นเลขพุทธชยันตีทั้งนั้นเลยนะคะ บ้านดร.แต๋วไม่เคยพลาดหวยทุกครั้งจะออกเลขบ้านดร.แต๋วทั้งนั้นเลยนะคะ ขอบอกไม่ว่า
เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งวันเดือนปีเกิดตลอดเลยนะคะบ้านดร.แต๋วจะเป็นแบบนั้นนะคะแล้วทีนี้มะพร้าวเขาหมายถึงกุยบุรีเนี่ยนะคะกุยก็คือ9นะคะแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์หมายความว่า ที่มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเขามีชื่อเสียงที่สุดก็คือที่กุยบุรีนะคะที่ประจวบคีรีขันธ์ปะก็คือ8นะคะจวบก็คือ7คีรีก็คือสูงนะคะกับภูเขาก็คือภูมิพลนะคะแล้วก็ขันก็คือขัน5ขัน7ขัน9ไงคะถ้าฝันเห็นเกี่ยวกับมะพร้าวนะคะให้มองเรื่องของกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะก็คือเลข5เลข7เลข9เลยนะคะจะเป็นแบบนั้นตลอดเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นความหมายของเขาคือเราจะต้องรู้ไงคะมันเป็นความหมายของเขาเราจะต้องรู้ก่อนนะคะถ้าเรารู้ก่อนใครเราก็จะได้เปรียบนะคะ แล้วทีนี้เลข13หมายถึงสุกดิบนะคะฝันงวดเนี้ยจะเกี่ยวกับการสุกดิบสุกดิบทุกอย่างก็คือ ภาคอีสานก็จะกินอาหารก้อยพวกก้อยสุกดิบนะคะสุกดิบสุกดิบก็หมายความว่าเช่นศุกร์ที่13นะคะศุกร์ที่13แล้วก็มันจะเหมือนเกี่ยวกับวันฮาโลวีนนะคะวันที่31นะคะวันฮาโลวีนเนี่ยเขาจะทำพิธีกันก่อนนะคะก่อนที่วันที่1พฤศจิกาของ อะไรอะเซลล์อะของเซลล์นะคะเขาจะเป็นแบบวันขึ้นปีใหม่ของเซลล์นะคะก็คือวันที่1พฤศจิกาแล้ววันที่31เป็นวันฮาโลวีนไงเขาเรียกว่าสุกดิบวันพวกนั้นเป็นวันสุกดิบนะคะแล้วทีนี้สุกดิบอีกอันนั้นก็คือวันที่14เป็นวันแห่งความรักนะคะทีนี้วันสุกดิบก็คือวันที่13ทุกอย่างเลยนะคะทุกอย่างจะเกี่ยวกับเลข13เนื่องจากว่าเป็นเกี่ยวกับการสุกดิบแล้วสุกดิบของ ปีนี้นะคะวันที่14จะเป็นวันเข้าพรรษานะคะวันเข้าพรรษาแต่ก่อนที่จะเข้าพรรษาก็คือวันที่13เขาเรียกว่าวันศุกร์ดิบนะคะทุกอย่างเลยนะคะก่อนที่จะเป็นวันสำคัญสำคัญนะเขาเรียกศุกร์ดิบนะคะและเหมือนแบบวันศุกร์ที่13นะคะแล้วทีนี้วันที่13มาเป็นวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่9นะคะวันที่13ตุลาคม 2559แล้วทีนี้ได้คุยกับคุณป้าเมื่อเช้านะคะโอ้ยคุณป้าบอกเลยนะคะว่าป้าซื้อเลข13มาทุกงวดเลยนะคะตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่9สวรรคตป้าซื้อเลข13มาตลอดเลยนะคะยังไม่ออกเลยนะคะป้าเป็นคนบอกสถิติมาตลอดเลยนะคะดร.แต๋วจะบอกเลยนะคะว่าเลข13เมื่อเดือนที่แล้วนะคะดร.แต๋วบอกว่าจะมีเลข13นะคะเพราะว่าฝันเกี่ยวกับช้างแล้วหวยเลข13ไม่ได้ออกรัฐบาลนะคะแต่ไปออกหวยลาวนะคะออก31ออก13ออก31ออก13ตลอดเลยนะคะเลข13ไม่ขึ้นมาเป็นเลขรัฐบาลไทยสักทีนะคะแต่งวดเนี้ย มีโอกาสที่จะต้องเป็นวันเลข13มาออกได้แล้ว มั่นใจแล้วว่าเลข13จะต้องมาออกแน่นอนเพราะว่ามันเป็นวันศุกร์ดิบวันศุกร์ดิบก็คือ วันก่อนที่จะเข้าพรรษานะคะอย่างฝันของปู่เจกนะคะที่บอกว่าไปอะไรนะ ฝันของ ลุงต้อมที่บอกว่าปู่เจกไปถ่ายในนานะคะโอ้โหเลือดเต็มเลยนะคะเลือดแดงแดงแดงทั้งทุ่งนานะคะอันนั้นหมายความว่านั่นแหละค่ะเลือดที่เกี่ยวกับการกินอาหารสุกๆดิบๆนะคะของภาคอีสานนะคะแล้วก็หมายถึงการกินเหล้ามากนะคะเขาบอกว่าให้งดเหล้านะคะ <laughs> งดเหล้านะคะก่อนเข้าพรรษาเนี่ยวันเข้าพรรษากับวันห้ามดื่มสุราเลยนะคะ แล้วทีนี้ไอ้ทุ่งนาอันนั้นนะแบบ มันมองได้หลายมุมที่ดร.แต๋วแปลความไปแล้วว่าเหมือนจะเกี่ยวกับหลายๆมุมก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาติโหดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อะไรอะสุกดิบก็คือเลข13นะเดี๋ยวค่อยมาเล่าต่อกันเป็นลายๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เลข13เลยนะคะเลข13แล้วก็เลข789นะคะเลข789นะคะยังเลขเดิมนะคะเดี๋ยวดร.แต๋วจะลงไปเข้าประชุมก่อนเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังนะคะแล้วค่อยมานัดพบกันหน้าอำเภอนะคะพุ่มพวงดวงจันทร์นัดพบในอำเภอณอำเภอนะคะเรา เวลาที่อำเภอเนี่ยก็ต้องมีบัตรประชาชนไปไม่ว่าจะเป็นแจ้งเกิดแจ้งตายนะคะจดทะเบียนรถจดทะเบียนสมรสจดทะเบียนหย่านะคะต้องใช้บัตรประชาชน ทุกคนเลยนะคะเลข13หลักนะคะ เลขนี้ก็หมายความว่าเลข13นะคะ508เนี่ยหมายถึง13นะคะท่านนายอำเภอบอกไว้แล้วนะคะที่ลูกมะพร้าว รีบไปหาซื้อกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ